สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียกลับมาเจอกันในรอบเดือนแล้วก็ว่าได้นะครับแม้ว่าจะไม่ได้ทำข่าวนะแต่ติดตามนะครับในเรื่องราวข่าวสารไม่ว่าจะเป็นลิซ่าเอ่ยเรื่องราวดาราดังชาวเอเชียหรือแม้กระทั่ง BABYMONSTER ในวันนี้ที่เราจะพูดถึงนะหลังจากที่เราได้เห็นลิซ่านะครับไปในงานหลักในฝรั่งเศสนะครับด้วยชุดประดุจทองคำเราใจฟูมากนะครับเพราะว่าการจัดเต็มแบบนี้เราก็ไม่ได้เห็นกันนานซึ่งนอกจากโชว์กับ DJ Snake แล้วนะครับโชว์เดี่ยวของลิซ่าเนี่ยก็สุดปังนะ Everyone Silent เนี่ยก็พร้อมอกพร้อมใจกันเงียบดีเสื้อผ้าหน้าผมชุดการ perform นั่นคือมาตรฐานระดับโลกว่าลิซ่าพร้อมที่จะฉายนะครับในฐานะศิลปินเดี่ยวนะจริงๆมีสัญญาในกลุ่มอยู่แล้วนะครับกับ YG นะเวลามีกิจกรรมร่วมกันก็มาทำร่วมกันแต่ว่าการเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ยเรากำลังรอคอยลิซ่าอยู่นั่นคือผู้ที่เขาประสบความสำเร็จไปแล้วซึ่งเป็นคนไทยนะครับแล้วมีรุ่นน้องที่กำลังตามรอยอยู่นั่นคือชิกิต้าและพริตา2คนไทยของเราในคราวเดียวสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปใน YG Entertainment เพลงแรกปล่อยออกไปนะครับตอนนี้ยอดวิว200 ล้านวิวซึ่งผมมองว่ามันเป็นปรากฏการณ์นะคือเดบิวต์แล้วแบบปังตั้งแต่เพลงแรกเลยอะเป็นสไตล์ YG อยู่แล้วนะครับเพลงนี้หลายคนก็บอกเดิมๆบ้างไม่เปลี่ยนสไตล์ใหม่หน่อยเหรอนะครับอันนี้เป็นจุดขาย YG เราต้องยอมรับว่านี่คือทำให้พวกเขาแข็งมาจนถึงทุกวันนี้แต่เพลงใหม่เนี่ยโอ้โหแหวกแบบสวยๆหวานๆเลยแล้วก่อนอื่นนะขอชมก่อน CG แล้วคนตัดต่อ MV ทุกสิ่งทุกอย่างนะลงตัวนะเหมือนกับเราหลุดไปในนิยายดูซีรีส์เรื่องหนึ่งอยู่อันนี้บ่งบอกชัดว่า YG พร้อมผลักดัน BABYMONSTER อย่างเต็มที่ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับเดี๋ยวรอสมาชิกเข้ามาอีกหนึ่งคนที่ดูแลปัญหาสุขภาพอยู่นะครับจะ comeback กลับมาแน่นอนครบ7คนเมื่อไหร่วันนั้นแหละบุกตะลุยทุกการตลาดคือ YG ให้สาวๆ BABYMONSTER ทั้ง6นะครับได้โชว์ skill เสียงของแต่ละคนที่แตกต่างออกไปแน่นอน2คนของเราคนไทยเนี่ยมีเสียงที่ดีอยู่แล้วโดยเฉพาะสำเนียงภาษาอังกฤษของพริตานะครับอันนี้คือยอดเยี่ยมแล้วเป็นลักษณะดิสนีย์อยู่แล้วแต่สิ่งที่เห็นเพิ่มเติมคือชิกิต้าครับเสียงเธอฟังสบายแล้วก็ออกแนวหวานมากๆนอกจากนั้นยังแฝงไปด้วยโทนเสียงที่ทรงพลังนะผมว่านะแล้วการแต่งตัวทุกอย่างชิกิต้าคือมาวินมากคุณคิดเอาว่า influ นะครับช่อง React ต่างๆเขาขึ้นปกเป็นชิกิต้าทั้งนั้นเพราะสวยฉ่ำโดยเฉพาะช็อตดวงตาเปล่งประกายนี้โอ้โหน้องมาถูกทางแล้ว YG มาถูกทางแล้วแล้วยิ่งเราไปฟังนะมันจะได้เสน่ห์นะครับบางช่วงบางจังหวะคล้ายๆกับเพลงของแทยังนะพวกเพลงเศร้าๆของเฮียแกนะมันเป็นแบบนั้นจริงๆมันยังให้เราทำให้เรานึกถึงว่านี่คือเพลงของ YG จริงๆแม้ว่าจะมีการแหวกออกไปแต่ขอชมหน่อยนะครับนอกจากคนไทยของเราขอชมหน่อยกับท่อนของรุกะนะครับผมยกให้เป็น MVP นะแม้ว่าเราจะเป็นคนไทยเราเชียร์คนไทยเธอมีท่อนที่ได้ร้องน้อยแต่มันเปล่งประกายด้วยการใส่ beat เข้ามาอันนี้ผมได้ feel GD นะครับผมได้ feel GD ผมชอบนี่โดยภาพรวมที่มาวิเคราะห์นะแต่นี่ชาวเกาหลีเนี่ยเขาได้ออกมาพูดถึงอย่างมากกับ2ศิลปินไทยนะครับโดยเขาก็อึ้งกับเสียงนะครับของชิกิต้ารวมถึงภาพลักษณ์ใน MV นี้นะเขาบอกว่าชิกิต้าเนี่ยดึงดูดสายตาของฉันมากเธอดูเหมือนจิ้งจอกตัวน้อยนะมีความแพรวๆทั้งที่ชิกิต้าเนี่ยอายุยังน้อยนะเป็นคนไทยที่อายุน้อยที่สุดนี่ครับแฟนเกาหลีท่านนี้บอกว่าฉันรู้สึกว่าชิกิต้าเป็นเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์ที่กำลังมองหารักแท้นะในเฟรมนี้เนี่ยชิกิต้าเธอสวยมากและเธอก็บ้ามากด้วยที่ทำให้มันสมบูรณ์แบบรู้สึกว้าวไม่ว่าจะทำหน้าแบบไหนก็ตามนะครับเข้ากับบรรยากาศแล้วก็มีศาสตร์มีศิลป์ว่างั้นเถอะเอาง่ายๆในขณะที่ภริตานะครับอันนี้ชมโดยตรงนะครับอาจจะไม่ได้ในแง่ของลุคหรืออะไรอันนี้คือในแง่ของน้ำเสียงบอกว่าเธอเป็นคนที่ร้องได้มีเสียงที่หลากหลายนะครับและแต่ละคนก็มีโทนที่แตกต่างกันด้วยแต่ภริตาเนี่ยดูเหมือนว่าฉันมีความประทับใจที่ดีต่อเธอนี่ฮะสมาชิก BABYMONSTER ทุกคนมีลักษณะที่หรูหรานะครับแต่ฉันชอบภริตาที่มีเสน่ห์แบบเจ้าหญิงและก็น่ารักด้วยนั่นคือทักษะการร้องที่ยอดเยี่ยมเนี่ยฮะภริตาพูดภาษาอังกฤษได้ดีด้วยเสียงดีด้วยและสัดส่วนของเธอก็ดีด้วยเช่นกันฉันไม่คิดว่าคนไทยจะร้องเพลงสากลได้ดีขนาดนี้นะครับอันนั้นคือกลุ่มที่ยอมรับนะแต่ถ้าถามว่ากลุ่มเกาหลีเนี่ยเขาเปิดใจให้ YG ทั้งหมด 100% ไหมมันมีกลุ่มที่แอนตี้จริงในแง่ของเพลงมันไม่เข้าถึงเขาบ้างบางคนก็บอกเน้นอินเตอร์เกินไปจนไม่สนใจท้องถิ่นแล้วภาษาเกาหลีแทบไม่มีฉะนั้นไปหาฟังครับเพลงใหม่ของ BABYMONSTER Stuck in the Middle ครับเพลงชวนฝันฟังได้เรื่อยๆผมเชื่อว่าวิวนะครับไม่ได้ฟู่ฟ้าถึงขนาดแบบวันแรก50ล้านเลยอะไรอย่างงี้มันจะไปเรื่อยๆนี้เดี๋ยวคอยดูนะวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยสวัสดีครับ